เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Mount&Blade2 Bannerlord เช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มีไกด์มาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้จะเป็นไกด์การ บริหารเมืองนะครับ หรือการ management นะครับ พวก town พวก castle นะครับ หรือพวกปราสาทต่างๆนะครับ ให้ยังไงมีความเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ สามารถทนทานต่อข้าศึกที่จะเข้ามานะครับ บุกโจมตีนะครับ ต่อเมืองหรือปราสาทของเรา นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะไปเริ่ม ไกด์กันก่อนเลยนะครับผม เมืองของเรานะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะ เข้าสวามิภักดิ์ต่ออาณาจักรไหนก็ตามนะครับ หรือจะเล่นเป็นคิงนะครับ หรือการก่อตั้งอาณาจักรของตัวเองแล้วเนี่ย นะครับ ย่อมมีเมืองของตัวเองเป็นธรรมดานะครับ อาจจะ เมืองหรือ2เมือง หรือว่า2เมืองอีก2ปราสาทหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นการบริหาร เมืองเนี่ยกับปราสาทเนี่ยก็มีความสำคัญนะครับ ก็คือ1นะครับ จะช่วยเพิ่มรายได้ของเรานะครับ อย่างมั่นคง แล้วก็ นะครับเมืองหรือปราสาทของเราจะมีความแข็งแกร่งนะครับทำให้ข้าศึกเนี่ยเข้าบุกโจมตีหรือเลือกที่จะปิดล้อมโจมตียึดเมืองของเราเนี่ยได้ยากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะถ้าเพื่อนๆเล่น แบบ การเข้าสวามิภักดิ์ต่อ อาณาจักรใดอาณาจักรหนึ่งนะครับ เมื่อราชาหรืออะไรเนี่ยยกเมืองให้กับเราแล้วเนี่ย นะครับ เรา สามารถนะครับป้องกันเมืองของเราได้ หรือว่าบริหารเมืองของเราได้ง่ายขึ้นนะครับกว่าการที่เราเป็นเจ้าของอาณาจักรของตัวเองนะครับ เพราะมันจะเกิดความวุ่นวายพอสมควรนะครับ เอาละนะครับ สิ่งแรกนะครับในเมืองให้เรากดเข้าไปตรงที่เมืองของเรานะครับให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ จะมีบอกค่า status ต่างๆอยู่นะครับ ภายในเมือง นะครับ แล้วก็เข้าไปตรง Manage Town นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับในเมืองเนี่ยส่วนของตรงนี้เนี่ยจะเป็นการบอกว่า ครับในเมืองนี้เนี่ยมีใครมาเปิดธุรกิจเอาไว้ในเมืองเราบ้าง พวก เวิร์กช็อปพวกโรงทำนู่นทำนี่นะครับ จะเป็นการ บอกนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเก็บภาษีต่างๆนะครับ ให้กับเมืองนะครับ แล้วก็ถ้าเราเป็นเจ้าของเมืองก็จะตกมาที่เราอีกทีหนึ่งส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็น เขาเรียกว่าอาหารนะครับ ที่อยู่ในเมืองนะเพียงพอในการที่จะเลี้ยงทหารหรือเปล่า นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือหมู่บ้านลูกนะครับ ที่ขึ้นตรงต่อเมือง หรือปราสาทนั้นๆนะครับ ว่ามีหมู่บ้านอะไรบ้าง อย่างตรงนี้ก็เป็นซากุระกับ เซนทูเรียนนะครับ ทีนี้นะครับผม สิ่งก่อสร้างพวกนี้เนี่ย จะเป็นสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในเมืองทั้งหมดนะครับ จะบอกระดับ นะครับ 1 2 หรือ 3 นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นนโยบายประจำวันนะครับ ว่าเราจะอัด นโยบายไปทางไหนบ้างนะครับ ส่วนช่องตรงนี้นะครับผมจะเป็นการ เขาเรียกว่าอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปในกรณีที่เราก่อสร้างอันนี้อยู่นะครับ แล้วมันช้ามาติดคิวเนี่ย เราจะต้องอัดฉีดเงินเข้าไปนะครับ500 ต่อ 1 วันในการบวก 50 construction ก็คือวัตถุดิบตรงนี้นะครับในการใช้ก่อสร้างหรือซ่อมแซมบูรณะบำรุงนะครับในกรณีที่เมืองถูกโจมตีกำแพงพังหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจะต้องใช้ตรงนี้ในการ ซ่อมแซมนะครับรวมถึงก่อสร้างด้วย นะครับส่วนค่า status พวกนี้นะครับก็คือตรงนี้เนี่ย จะเป็นภาษีนะครับที่เราได้จากเมือง นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นค่าความมั่งคั่งนะครับหรือความเจริญรุ่งเรืองของเมืองนะครับตรงนี้จะเป็น พวกวัสดุก่อสร้างในการที่จะต้องใช้ในการสร้างของพวกนี้นะครับว่ามีเท่าไหร่ นะครับตรงนี้เป็นค่าความปลอดภัยนะครับของเมืองเราแล้วก็ค่าจงรักภักดีนะครับของประชากรของคนในเมืองที่มีต่อเรานะครับค่าอาหารแล้วก็ เป็นทหารนะครับทหารรักษาการหรือทหารที่ประจำอยู่ในเมืองของเราเนี่ยมันจะรวมอยู่กับ ทหารที่เราเอามาใส่ไว้ต่างหากนะครับมันจะแยกกัน นะครับทีนี้นะครับความสำคัญของค่าต่างๆเนี่ยนะครับตรงนี้เป็นภาษีก็คือรายได้ที่เราจะได้ นะครับค่าความมั่งคั่งก็จะไปเพิ่มพวกภาษี นะครับยิ่งมั่งคั่งยิ่งได้ภาษีเยอะนะครับคนมาค้าขายมาทำอะไรเยอะตรงนี้ก็ยิ่งเยอะยิ่งสร้างตรงนี้ได้เร็วขึ้นไวขึ้นซ่อมแซมได้มากขึ้นค่า security เนี่ย เป็นค่าความปลอดภัยของเมืองนะครับในกรณีที่โจรจะมาปล้นหรืออะไรมันก็จะไปส่งเสริมเรื่องเกี่ยวกับค่าความมั่งคั่งด้วยแล้วก็ภาษีด้วยนะครับผม นักโทษนะครับหนียากขึ้นนะครับอะไรพวกนี้ต่างๆจะอยู่ในค่า security หมดเลยนะครับ ส่วนค่า royal เนี่ยคือค่าความจงรักภักดีเนี่ยนะครับจะทำให้คนเนี่ยทำงานแล้วก็ ส่งภาษีนะครับมันจะมาบวกกับ ตรงนี้ด้วยส่วนฟู้ดนะครับ จะส่งผลต่อค่าความเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ทหารนะครับที่อยู่ในเมืองของเรา นะครับอย่างตรงนี้ฟู้ดติดลบอยู่-5นะครับทหารต้อง-3ไปต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในกรณีที่เพื่อนๆเล่นมาสักพักแล้วมีอาณาจักรของตัวเองหรือนานแล้วเนี่ยนะครับเมืองเราเนี่ยจะต้องยิ่งแข็งแกร่งขึ้นนะครับเพราะช่วงหลังๆเนี่ย อาณาจักรที่เป็นศัตรูเนี่ยในการยกทัพมาปิดล้อมเมืองของเราเนี่ยมาไม่ต่ำกว่า 1,000 นะครับถ้าเมืองเราป้องกันน้อยด้วยยิ่ง 400-500 นะครับถ้าเป็นเมืองนะครับปราสาทแค่100-200เนี่ยเขามาตีแล้วมันแตกง่ายนะเพราะฉะนั้นทาวเนี่ยช่วงหลังๆเป็นต้นไปช่วงกลางๆเกมเป็นต้นไปเนี่ย เน้นให้มีทหารประจำเมืองนะครับอย่างดีอย่างน้อยต้องสัก800ขึ้น นะครับถึงจะพอไว้วางใจได้ในการที่กองทัพเล็กๆจะไม่มาลอบตุ๋ยเอาเมืองของเราไปนะครับถ้าเขามาเขาต้องมาพันขึ้นนะยิ่งถ้าเพื่อนๆมีทหารเนี่ยเต็ม limit นะครับก็คือดูตรงนี้ นะครับเต็ม limit ได้ตรงนี้ยิ่งดี นะครับก็คือ ทหารตรงเนี้ยใส่ไว้ให้เกือบเต็มยิ่งดีเท่าไหร่ยิ่ง เมืองยิ่งมีความแข็งแกร่งแล้วก็จะทำให้ข้าศึกเนี่ยเข้ามาบุกโจมตีเมืองของเรายากขึ้นนะครับเขาจะตัดสินใจไม่บุกเพราะว่าเมืองมันมีการป้องกันอย่างดีนะครับเขาจะไปเมืองอื่นแทนในกรณีที่เพื่อนๆเล่น สวามิภักดิ์อาณาจักรอื่นนะครับจะบริหารเมืองง่ายมาก นะครับแต่ถ้าเล่นเป็นอาณาจักรของตัวเองบางทีเราอาจจะไม่มีเวลาในการมาสร้างทหารใส่เข้าตรงนี้นะครับเพราะเราอาจจะต้องดึงทหารเนี่ยเข้ากองทัพ มาช่วยรบด้วยนะครับ ทีนี้ การบริหารเมืองยังไงนะครับให้มันมีความเจริญรุ่งเรืองมีความ มั่งคั่งสมบูรณ์นะครับก็คือ1นะครับนโยบายนะครับที่เราจะ ใส่เข้าไป นะครับหรือ อาณาจักรของเราที่เราสวามิภักดิ์อยู่ด้วยเนี่ย ใช้นโยบายอะไรบ้างในการบริหารราชอาณาจักรนะครับมันจะส่งผลต่อความเจริญรุ่งเรืองของแต่ละเมือง นะครับอันนี้คือข้อที่1นะครับข้อที่2นะครับ การดูแลนะครับรอบเมืองนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วว่าเมืองแต่ละเมืองมันจะมีหมู่บ้านลูกซึ่งพวกหมู่บ้านลูกกับพ่อค้าเนี่ยก็จะส่ง product เข้ามาขายในเมืองนะครับ ถ้าไม่ดูแลรอบๆเมืองของเราปล่อยให้มีชุมโจรกองใหญ่ๆอย่างเงี้ย61หรืออะไรพวกเนี้ยถ้า5 6 3อะไรเงี้ยปล่อยไปครับมันบุกกองคาราวานกับพวกชาวบ้านยากหน่อยแต่ถ้าสัก10ขึ้น20ขึ้น30ขึ้นเนี่ย แบบเนี้ยนะครับเขาจะดักตีพวกคาราวานพวก ชาวบ้านที่จะส่ง product เข้าในเมืองนะครับทำให้บางที product เข้าเมืองเนี่ยไม่ทันภาษีก็จะลดลงทำให้อาหารลดลงด้วยนะครับต่างๆพวกนี้จะส่งผลต่อเมืองหมดเลยแล้วก็จะทำให้รายได้ของเพื่อนๆที่จะได้ต่อ turn เนี่ยลดน้อยลง นะครับเพราะฉะนั้นแวะเวียนกันมานะครับดูแลนะครับปราบโจรที่มันเป็นกลุ่มใหญ่ๆบ้างนะครับอย่าปล่อยให้พอกอย่างกรณีของผมเนี่ยผม ติดศึกนะครับหลายอาณาจักรนะครับ 3-4 อาณาจักรมันเลยทำให้แบบผมไม่ค่อยมีเวลาในการที่จะ ดูแลนะครับไม่มีเวลาที่จะดูแลเมืองสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็ นะครับเท่าที่เห็นนะสีแดงคือผมติดศึกหมดเลย นะครับซึ่งลุมสุมมากนะครับในเซิร์ฟนี้นะครับ ก็เลยอาจจะไม่มีเวลาได้มาดูแลเมืองสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเล่นสวามิภักดิ์อยู่กับอาณาจักรใดอาณาจักรหนึ่งนะครับก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าแต่ละอาณาจักรเนี่ย เขาจะเปิดศึกไม่เกิน2อาณาจักรต่อครั้งอยู่แล้วนะครับแล้วก็เขาจะมีทหารเป็นพวกขุนนางที่อยู่ในกองทัพที่คอยดูแลบ้างบางส่วนนะครับทำให้เรามีเวลาได้มาจัดการเมืองของเราบ้างนะครับแต่นี่ผมเล่นตามเนื้อเรื่องอยู่นะมันเป็น quest เกี่ยวกับเนื้อเรื่องอยู่ก็เลยแบบติดศึกทีเดียวหลายอาณาจักรเลย นะครับผมทำให้ไม่ทันนะครับ เอาละนะครับ คือการดูแลโจรรอบๆเมืองนะครับให้พวกชาวบ้านเนี่ยได้เอา product เข้ามาในบ้านในเมืองของเราได้สะดวกมากขึ้น นะครับ ต่อไปนะครับสิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดนะครับอย่างเช่นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูคำว่า Defender นะครับ ผมมีทหารประจำเมืองนี้หรือป้องกันเมืองนี้อยู่ทั้งหมด 447 นายนะครับเป็นทหารรักษาการอยู่ในเมือง 231 แล้วก็ทหารส่วนตัวที่ผมดึงเข้ามารักษาการเนี่ย อีก 216 รวมเป็น 447 นะครับถ้าเมืองของเราเนี่ย นะครับอาหารติดลบ นะฟูดติดลบเนี่ย ทหารเนี่ยจะทยอยหนีออกจากเมืองไปเรื่อยๆนะครับบวกกับการเวลาถูกล้อมเมืองค่าขวัญกำลังใจจะลดลงเป็นอย่างมากนะครับทำให้เมืองเนี่ยแตกง่ายมากนะครับเพราะนิสัย AI เนี่ยเมื่อเวลาล้อมตีเมืองเนี่ยเขาจะยิงพวกกำแพงของเราเนี่ยให้พังก่อนนะครับถึงจะบุก นะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะมีเวลาในการมากลับมาป้องกันเมืองนะครับและถ้า เรากดดูเนี่ยถ้าอาหารติดลบไม่มีอาหารอยู่ในคลังเลยศูนย์เนี่ยทหารจะเสียขวัญกำลังใจแล้วก็ ทำให้หนีออกจากเมืองไปทีละน้อยทีละน้อยนะครับเดิมทีตรงนี้เนี่ยของผมมันมีอยู่ประมาณ600กว่านะครับแต่เนื่องจากผมติดศึกระยะไกลนะครับวิ่งขึ้นเหนือบ้างอะไรบ้าง นะครับนานๆจะกลับมาดูเมืองสักทีนะครับก็ลดไป100กว่านะครับเยอะพอสมควรนะครับวิธีแก้นะครับ ให้เพื่อนๆเล่น ไม่ว่าจะปกครองอาณาจักรของตัวเองเล่นตามเนื้อเรื่องหรือว่าในการที่จะ สวามิภักดิ์กับอาณาจักรใดอาณาจักรหนึ่งเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆแก้นะครับเรื่องของฟู้ดก็คือ1นะครับนโยบายตรงนี้จะช่วยลดนะครับการอดอาหารลงไปได้พอสมควรนะครับแต่มันก็ยังติดลบอยู่ยิ่งทหารในเมืองเรามีเยอะมากเท่าไหร่นะครับต้องใช้อาหารในการเลี้ยงกองทัพเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีอาหารเพียงพอในการเลี้ยงกองทัพนะวิธีแก้ให้มันแบบดีขึ้นนะครับผมจะแนะนำก็คือ ให้เราเข้าไปที่เทรดนะครับ เมื่อเวลาถ้าเพื่อนๆมีตังค์นะครับ อยู่ที่ตัวเนี่ยพอสมควรนะครับเมื่อเวลาวิ่งผ่านเมืองไหนที่เราสามารถเข้าไปในเมืองได้เนี่ยให้กวาดซื้ออาหารนะครับ โดยเฉพาะเมล็ดข้าวนะครับกวาดซื้อมาเยอะๆเลย นะครับแล้วก็เอามาขายนะครับในเมืองของตัวเองนะครับกดอย่างนี้ ก็ได้นะครับแล้วรูด สมมตินะครับรูดไปเลยผมขายไปประมาณ หลายร้อยนะครับจนเกือบหมด กดตกลงนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับอันนี้มัน-5อยู่เดี๋ยวผมจะรอเวลาไป เห็นไหมครับว่าบวก3แล้วเข้าไปดูนี้ครับ มันจะบวก3นะครับแล้วก็ฟู้ดตรงนี้จะเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นการสต็อกนะครับแล้วกองกำลังทหารของเราเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเหลือ-2นะครับคือเขามีข้าวกินและเขามีขวัญกำลังใจเพิ่มมากขึ้นนะครับมีข้าวกินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องพร้อมที่จะสู้รบนะครับเกมนี้ค่อนข้างจะระบบลึกนะครับเราต้องแบบคอยดูแลตลอดนะครับ ให้เพื่อนๆนะวิ่งไปเมืองไหนก็ได้ที่เข้าได้นะครับกวาดซื้อพวกเมล็ดข้าวเนี่ยให้มากที่สุดติดตัวไว้สัก1,000 2,000นะครับแล้วมาใส่ไว้ในเมืองตัวเอง นะครับแล้วก็ดูแลเมืองตัวเองอย่าให้โจรเยอะเพราะพวก product ข้าวอาหารเนี่ยมันจะมาจากหมู่บ้านลูกนะครับเขาจะวิ่งเข้าไปใส่ที่เมืองเราแล้วก็ เขาเรียกว่ากองคาราวานพ่อค้าเขาจะเอาอาหารเนี่ยเข้ามาขายในเมืองนะครับทำให้ประชาชนเนี่ยมีอาหารในการกินเพียงพอเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลโจรรอบๆเมืองของเราให้ดีนะครับแต่ในอย่างกรณีของผมเนี่ย ผมติดศึกนะครับเลยไม่ได้กลับเวียนมาดูสักเท่าไหร่นะครับก็ปล่อยไปนะครับส่วนเงินนะครับถ้าเมืองไม่โดนโจมตีก็ใส่ไว้สักนิดนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเมืองโดนล้อมมีการเกิดการสู้รบขึ้นเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆอัดเงินไว้นะครับอย่างเงี้ยอัดเงินไว้นะครับในกรณีที่ซ่อมแซมก็จะได้ซ่อมแซมพวกกำแพงเร็วขึ้น นะครับปราสาทก็เหมือนกันครับใช้วิธีการเดียวกันกับ การทำเมืองแบบนี้เลยนะครับนี่คือ นะครับวิธีการเพิ่มอาหารนะครับที่รวดเร็วที่สุดนะครับเพราะค่าอย่างอื่นสามารถออกนโยบายได้นะครับเป็นพวก ค่าความจงรักภักดีเห็นไหมครับ เมื่อมีอาหารเพียงพอนะครับ เมื่อกี้ค่าความมั่งคั่งผมบวกแค่1นะครับ ตอนนี้บวก5แล้วเห็นไหมครับ จะทำให้ภาษีเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยอะไรด้วยนะครับ มันจะส่งผลรวมกันหมดในเมืองนะ เพราะฉะนั้นเมืองเราจะปล่อยปละละเลยไม่ได้นะครับ เราต้องคอยดูแลตลอดเวลา เอาละครับ วันนี้ผมก็มีไกด์นะครับ การบริหารเมืองนะครับ กับปราสาทมาให้เพื่อนๆ แล้ววิธีการดูแลอะไรต่างๆนะครับ มาบอกกับเพื่อนๆไปแล้วนะครับ หวังว่านะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ในการเล่นเกม นะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ไกด์หน้าผมจะมีไกด์แล้วมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ก็ กดกระดิ่งรอไว้ได้เลยนะครับหากเพื่อนชอบใจนะครับ สามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมได้นะครับ วันนี้ผมขอลา Guide Mount&Blade 2 Bannerlord ไปก่อน เราพบกันใหม่ไกด์หน้าครับผม สวัสดีครับ